หลวงปู่ทวด สมเด็จเจ้าพะโคะ เป็นพระเกจิอาจารย์ในสมัยอยุธยา มีนามเดิมว่า ปู เกิดที่ตำบลดีหลวง อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ท่านมีชื่อเสียงโด่งดัง จากปาฏิหาริย์เหยียบน้ำทะเลจืด ท่านเป็นพระผู้ทรงศีล และมีเมตตา และมีประวัติการบวชเรียน การธุดงค์ และการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในหลายสถานที่ ทั้งที่วัดกุฎิหลวง วัดศรีหยัง วัดเสมาเมือง นครศรีธรรมราช และวัดช้างให้ ปัตตานี ซึ่งท่านมักจะพำนักอยู่ ภูมิหลังและวัยเด็ก บิดามารดา นายหู และนางจัน ซึ่งเป็นทาสในเรือนเบี้ยของเศรษฐีปาน ชื่อเดิม ปู การศึกษา เมื่ออายุ 7 ขวบ ได้ฝากตัวเป็นศิษย์วัดกุฎิหลวง หรือวัดดีหลวง และได้บวชเป็นสามเณรเมื่ออายุ 15 ปี ศึกษาต่อ เดินทางไปศึกษาต่อที่วัดศรีคูยัง หรือวัดศรียัง และวัดเสมาเมือง ในจังหวัดนครศรีธรรมราช การบวชและการเผยแผ่พระธรรม อุปสมบท บรรพชาและอุปสมบทที่วัดเสมาเมือง เมื่ออายุครบเกณฑ์ พระราชทานสมณศักดิ์ ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นสมเด็จเจ้าพระพโคราชมุนีสามีรามคุณูปรมาจารย์ ในสมัยสมเด็จพระเอกาทศรส พำนัก วัดพะโคะ กลับมาจำพรรษาที่วัดพะโคะในวัยชรา วัดช้างให้ เดินทางไปจำพรรษาที่วัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี ทำให้ผู้ศรัทธาเรียกท่านว่า หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ ปาฏิหาริย์และเกียรติคุณ เหยียบน้ำทะเลจืด มีเรื่องเล่าถึงปาฏิหาริย์ที่ท่านเหยียบน้ำทะเลให้จืดลง เพื่อให้น้ำดื่มได้ ปกป้องภัยอันตราย เชื่อกันว่าท่านมีบทบาทในการปกป้องประชาชนจากโจรสลัดมาลายู ที่พึ่งทางใจ เป็นที่พึ่งของพุทธศาสนิกชนจนถึงปัจจุบัน ความเชื่อมโยงกับวัดช้างให้ หลวงปู่ทวด เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ศักดิ์สิทธิ์ และมีผู้นับถือเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในยุคที่พระอาจารย์ทิม ธมมธโร หรือหลวงปู่ทิม ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดช้างให้ ทำให้หลวงปู่ทวดเป็นที่รู้จักและศรัทธาในวงกว้าง พระเครื่องหลวงปู่ทวดรุ่นแรกที่สร้างขึ้นในปี พ.ศ. 2497 เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างวัตถุมงคลที่โด่งดัง และมีส่วนช่วยในการบูรณะวัดช้างให้